อะไรชวช่บอกสุดดิสุดยังไงช่วยจอดหนึ่งสองอ๋ออ๋อโอเคนก็เก่งนะเอ็เก่งโดยกไม่ได้กบเก่งเลยหนึ่งสองสามนี่อะต้องหูอ่ะนี่อะมึงเก่งหน้าเลยมึงเก่งหน้าเลยกูก็ชอบเลยอะงั ก่อนนะทังเดียวกันมันใช้ขวาทางเดียวกันใช้ขวาเหมือนกัน่อนเที่ยวปากเม่ได้ตบเลยตบเลยได้ตั้งหูอย่าพึ่งอย่าพึ่งวีเพื่อนรับวีเพื่อนรับรอก่อนหน่อยดิเรื่องเยอะจริงรอกจริงนะเออไอเนรู้ไม่อยากตบเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบสที่มือเราเอาสายก่อนดได้ไหมจะได้เบาเอาเ้ย

พอมันพอวิ่งคนระทียัดลูกคุดจ้าจับมือจับมือนจับมือนเอายัดเข้ชอบเล่นชอบเล่น